วันที่ 15 มิถุนายน 2568 เวลา 9:30 น.นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นำคณะลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจและมอบเครื่องอุปโภค บริโภคแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ไฟไหม้ร้านจำหน่ายพลาสติกบริเวณถนนรอบเมือง อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี โดยมีนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทย นายพรพจน์ เพ็ญพาสอธิบดีกรมที่ดิน นายชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์อธิบดีกรมการปกครอง นายนฤชาโคสาศิวิไลอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนายพงษ์ราเย็นยิ่งอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมือง นายราชัน สุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ศูนย์ปภเขต 14 อุดรธานี สำนักงานปภจังหวัดอุดรธานี สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานี และหัวหน้าส่วนราชการร่วมลงพื้นที่ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 68 เวลาประมาณ 21:30 น.เกิดเหตุไฟไหม้ร้านจำหน่ายพลาสติกตั้งอยู่บริเวณถนนรอบเมืองอุดรหนองบัวลำภูใกล้กับปั๊มน้ำมันบางจากสาขารอบเมืองอำเภอเมืองอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีทำให้อาคารโกดังและสินค้าพลาสติกได้รับความเสียหาย นายอนุทินกล่าวว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าอาคารที่เกิดเหตุเป็นโกดังเก็บสินค้าประกอบด้วยผลิตภัณฑ์พลาสติกเช่นจานชามและเก้าอี้พลาสติก โดยคาดว่าสาเหตุของเพลิงไม่น่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรเนื่องจากสภาพอาคารค่อนข้างเก่าและไม่ได้รับการบำรุงรักษาอย่างเหมาะสมส่งผลให้เกิดความเสียหายทั้งหลังซึ่งหลังได้พบกับเจ้าของกิจการทราบว่าได้ทำประกันอัคคีภัยไว้โดยมีวงเงินความคุ้มครองครอบคลุมสินค้าที่ได้รับความเสียหายขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการตามขั้นตอนของบริษัทประกันภัยในส่วนของกระทรวงมหาดไทยทางผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีได้ประสานงานกับนายกเทศมนตรีนครอุดรธานีรวมถึงสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุดรธานีได้เข้าควบคุมสถานการณ์เพลิงไม่จนสงบลงเป็นที่เรียบร้อย และได้มีการประกาศให้พื้นที่ดังกล่าวเป็นเขตภัยพิบัติโดยห้ามมิให้บุคคลภายนอกเข้าไปในพื้นที่เกิดเหตุโดยเด็ดขาดหากฝ่าฝืนจะมีความผิดตามกฎหมายเนื่องจากโครงสร้างของอาคารได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากเพลิงไม่อาจเกิดการทรุดตัวหรือถล่มลงมาได้ทั้งนี้นายอนุทินได้มีข้อสั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนายอำเภอผู้นำท้องที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคดำเนินการสำรวจความเสียหายและหาสาเหตุการเกิดภัยพร้อมช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบโดยเร็วที่สุดทั้งในด้านการฟื้นฟูที่อยู่อาศัยและการประสานงานกับหน่วยงานในพื้นที่เพื่อสนับสนุนสิ่งของดำรงชีพที่จำเป็นรวมถึงเร่งบรรเทาเยียวยาให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบ